ช้ได้อยู่บุบข้างหน้า
โอ้แต่มันก็พังเยอะอยู่นะ
บางเยอะอยู่ลงไปในนาข้าวเลย
<laughs>
รู้เลยว่าหนีแบบเต็มที่
ครับ
คุณผู้ชมคะใครกำลังรอผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมวันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากนะคะต้องบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมกันหน่อยติดตามได้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ บอกเลยนะวันนี้นะไม่ต้องเครียดแล้วนะคะ ใครที่เจอกับปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านอยู่ แล้วถ้ามีวิธีแก้ให้ง่าย ๆ จ่ายแค่วันละ 5 บาท เอาไหมคะ ถ้าเอาฟังดีๆฟังดีๆเลยค่ะ วันนี้ต้อนรับคุณอู๋เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แก้มาแล้วจบปัญหามาแล้วเพราะเคยหนักแล้วหมดเป็นแสนมาก่อน
จริงเหรอ
ด้วยเหตุผลที่ว่าร่วงอ่ะคุณผู้ชม 1 อายุที่มันเยอะขึ้นแตะเลข4 ลูบปุ๊บเอาหลุดมาตามมือเลยผมร่วงเยอะมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็ฮอร์โมนหลังคลอดพี่ลูก 2อ่ะขวัญ
ค่ะ อืม
เชื่อไหมไอ้แสกข้างเนี่ยกว้างมาก จับไปไม่เจอผมนะเจอแสกเอาแก้ปัญหาไอ้แสกกว้างๆตรงนี้ยังไม่จบคุณผู้ชม กลางหัวมาอีกแล้วมันเหมือนไข่ดาว ไม่กล้าก้มไหว้ใครแบบนี้เลยกลัวรู้สึกว่าเห็นหัวแล้วมันแก่แล้วเชื่อไหมทะเลาะกับสามีประจำตามช่างมาหน่อยท่อตันท่อตันจนเขาบอกงดตามช่างแล้วหยิบอันนี้คือผมที่สามีหยิบขึ้นมาชี้หาเราว่า
ขาวๆเนาะ ค่ะ อืม โอ้โฮ อืม อุ๊ยจริงเหรอ
ผมเธอมันร่วงอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจริงๆและถ้าปล่อยแบบนี้ทุกวันโดยที่คุณไม่ทำอะไรหมดหัวมีอยู่จริงถูกไหมทีเนี้ยเราก็ทำทุกทางแล้วหมดเยอะมันก็ไม่ช่วยอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
จนแบบท้ออ่ะไปปรับทุกข์กับลุงข้างบ้านลุงศักดิ์75แล้วคุณผู้ชมแกบอกก็เคยเห็นนี่ลุงอ่ะหน้าลึกหลังล้าน
ค่ะ โอ้โฮ อืม
ผมมีหย่อมเดียวด้วยกรรมพันธุ์ทรงนี้ทั้งบ้าน
จ้ะ
แกเคยไปปลูกผมคุณผู้ชมเจอไป400,000 กว่าผมก็ไม่ขึ้น
อืม
แต่ทุกวันนี้ลุงศักดิ์คนเดิมค่ะเพิ่มเติมคือความหนุ่มแบบนี้
ไหนคะ อุ๊ย
เอ้าขวัญจะไม่ถามว่าลุงศักดิ์หรือพี่ศักดิ์ทำอะไรทำไมดูดี
เออ คนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกันทุกวันนี้รับงานวงการแกบอกอู้ไม่ได้ทำอะไรยุ่งเลยลูกใช้ขวดนี้
ค่ะ เออ
The Oriental Spray สเปรย์รากโสมนำเข้าจากเกาหลีช่วยอะไรลดผมร่วงเพิ่มผมหนาเร่งผมขึ้นขวดนี้เสมือนการปลูกผมด้วยวิธีธรรมชาติเขาทาพี่อ่ะอู้ถ้ากดหัวสเปรย์ได้ผมหนูขึ้นเอาไหม
เนี่ย ค่ะ โอ้โฮง่ายเก
จะไม่ลองเหรอคุณผู้ชมดูนะหัวแห้งๆแบบนี้ฉีดเลยค่ะ
ิน เออ โอ้
ฉีดแล้วคุณผู้ชมนวดนิดนึงนะให้มันซึมลงหนังศีรษะแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่มันไม่คันไม่รังแค
ค่ะ อุ๊ยดีจัง
ไม่แพ้กลิ่นไม่แก่เดิมผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอาทิตย์หนึ่งคุณอุจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่บอกตรงนี้ทั่วประเทศเลยว่าไม่จริงค่ะตัวพี่3
อืม
วัน
อุ๊ยจริงเหรอ
3 วันผมตามห้องน้ำผมตามห้องนอนเฮ้ยทำไมมันไม่ร่วงอ่ะทำไมมันไม่เป็นกระจุกแล้วแล้วอยากให้ดูความแข็งแรงนิดนึงเนี่ยมันยาวจะถึงคางแล้วอ่ะตรงนี้คุณผู้ชมเห็นปะมันคือลูกผมคุณผู้ชมมันใช้เทคนิคใดๆไม่ได้มันยาวจะถึงคางแล้วแล้วผมขึ้นทั่วหัวเลย
เออ ค่ะ เออๆๆ อันนี้ลูกผมเหรอพี่อู โอ้ เออ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวก้มให้ดูกลางหัวที่เคยเป็นไข่ดาวเป็นปัญหาหนักใจกับณปัจจุบันคุณผู้ชมดูพร้อมกันทั่วประเทศแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ดูนะ โอ้โฮ
ยังไงบ้างอะขวัญปิดหน้าแล้วคือดีมากปิดได้ทั้งหน้าคุณผู้ชมลองดูความแน่น
มันแน่นมากอะ คุณผู้ชมดูมันขาวอย่างงั้นนะตอนแรกอะ
เนี่ย แล้วมันคือแบบผมแท้แบบ 1,000% อ่ะปิดหน้าไปหมดแล้วนี่อ่ะ
เนี่ย ไม่มี hairpiece นะ
ของจริงอ่ะอยากให้ล้วงนิดนึงล้วงเลยล้วงเลยล้วงลึกๆเลยไม่มีของจริง
อานะมาๆเออ อุ๊ยไม่มีจริง ไม่มีจริง
แล้วจะบอกเลยล่าสุดอ่ะคุณผู้ชมคืองงมากว่าขวดหนึ่งอ่ะมันใช้ประมาณ3
มาก ค่ะ
เดือน
อะฮะ
ทำไมเดือนกว่าๆทำไมมันพองลงไปเหลือครึ่งนึงสามีแอบเอาไปใช้โดยที่ไม่บอกเราคุณผู้ชมเราเชื่อไหมทุกวันนี้เซ็ตผมตั้งแบบโอ้โหดูไม่รู้เลยว่า 50 แล้ว
อืม อุ๊ยแอบจุ๊บ ค่ะ อื ม
เพราะฉะนั้นอูบอกเลยใครที่กำลังมีปัญหาจะผมร่วงผมบางหัวใกล้ล้านอยากกลับมาดูดี
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เอาโปรที่โหดที่สุดมาให้คุณ
อืม
กดเบอร์นี้ 021613244 หรือ Line @DC99 ตั้งใจฟังนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยขวดนี้ขวดนึงมันคือ 2,000 ฟังวันนี้วันเดียว
อืม
2,000 ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ 599 บาท แล้ว 89 สายที่โทรติดหรือ
ฮะ
add ไลน์ทันซื้อ 1 ขออนุญาตค่ะ
โอเคค่ะ
แถมเพิ่มอีก 1 แบบนี้ 89 สายแรกเท่านั้นซื้อ 1 แถม
เดี๋ยวนะ
1 จริงแล้วจ่ายแค่ 599 บาท บอกเลยไม่เคยขายราคานี้
โอ้โฮ
เซตนี้ใช้ได้เกินครึ่งปีแล้วจ่ายต่อวันไม่เกิน
ค่ะ อืม
5 บาท โปรโหดเหมือนโกรธกับโรงงาน แล้วบอกเลยใช้เหอะไม่ต้องกังวลนะคุณผู้ชมมันไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศอูย้ำเบอร์อีกทีนะ
แม่ ค่ะ อืม
021613244 หรือ Line @DC99 ตั้งใจทำไซส์ใหญ่ 100 ml เพราะอะไรอยากให้ใช้แล้วเห็นผล
ใหญ่จริง
รับประกันว่าไม่เกินครึ่งขวดฉีดทุกวันสม่ำเสมอยังไงผมคุณขึ้นแน่นอน
อืม ค่ะ
ผมหนาหน้าเด็กไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศมันคือความฝันของทุกคนสามารถเป็นจริงได้ด้วยการฉีดด้วยการใช้แค่นี้เลย
โอ้โฮ ค่ะ
เอาย้ำอีกทีคุณผู้ชม
อืม
2 ขวดที่นี่ที่เดียวไม่ต้องจ่าย 4-5 พันจ่ายแค่ 599 บาทที่ 02-161-3244 หรือ Line @DC99 ที่เห็นในรูปยายแดง
อืม ค่ะ เหรอ
60 บวกแล้วไม่สะดวกแกงอกก็โกรกผมที่นี่ร่วงหนักเลย
โอ้โฮ มันจะไม่เหลือแล้วนะ
แล้วทุกวันนี้ลองดูฉีดทุกวันใช้ทุกวันทุกวันนี้ใครก็เรียกเจ๊ผู้หญิงหนึ่งคน
โอ๊ย ฉ่ำ
ฉันไม่อยากไปห้างกลัวคนข้างบนเห็นหัวล้าน
อุ๊ย อุ๊ยน่ากลัว
ขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อนเห็นหัวล้านเลยเอาฉีดทุกวันใช้ทุกวันคุณผู้ชมถ้าอายุ
ค่ะ โอ้โฮ
45 แล้วน่าจะส่งผมให้ผมจะส่งหน้าให้เด็กแบบนี้มันต้องเอาไหม
ที่สุด
ทุกๆความมั่นใจวันนี้อยู่ในมือคุณกดให้ทัน 021613244 หรือ
ที่สุด อืม
Line @DC99 13 สายสุดท้าย
นี่ เร็วมาก
เอาจริงใช่ไหม
เร็วมาก
ให้นะ
ยังไงอะ
แรงมากอ่ะเอาเข้ามา
อุ๊ยอะไรอะ
เซอร์ไพรส์มากบาสเอาก็เอาคุณผู้ชมฟังอูนะเมื่อกี้อูบอกว่า2ขวดอะจากแบบ
เดี๋ยวนะ
4-5 พันจ่าย
อาใช่ๆ
599 เฉพาะ 89 สายแรกที่โทรติดโทรทันได้โปรนี้ไปแล้วแล้วคุณสามารถแลกซื้อเพิ่มได้อีกขวดหนึ่งในราคา
ค่ะ อุ๊ย
99 บาท
จริงเหรอ
จริงแต่ขอให้ทันคุณผู้ชมทุนไม่ได้กำไรไม่ได้อยากให้ลองจริงถือว่าเป็นของขวัญละกัน
ขายได้เหรอจริงๆเหรอพี่อู
ก็เขาให้ขายพี่ก็ต้องเต็มที่อ่ะ
<chuckles> โอเค
คือเขาบอกว่าเราอยากให้เอากดเบอร์ 021613244 หรือ Line @DC99 ย้ำอีกทีตามหน้าจอเลย
อ้าวไป ค่ะ อืม ค่ะ
2ขวดไม่ต้องจ่าย 4-5 พันจ่ายแค่
อืม
599 และ 99 คนที่กดติดกดทันแลกซื้อสเปรย์อีกขวดหนึ่งแค่
นี่
99 บาทบอกเลยฉีดทุกวันเช้าเย็นรับประกันเห็นผลแน่นอน
จะหมดแล้ว
สิ่งที่ตามมาคืออะไรลดการร่วงผมไม่บางหนาขึ้นมั่นใจไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเอาง่ายๆไม่ต้องกินไม่ต้องปลูกแค่ฉีดรู้เรื่อง
ค่ะ ง่ายมาก
จะด้วยเหตุผลใดก็ตามกรรมพันธุ์ฮอร์โมนเคมีความเครียด
มาก อืม
ดูเคสหนักของเราคุณผู้ชมก็หนักว่าถ้าใครเป็นแบบนี้
ค่ะ น่ากลัว
เขาก็กลุ้มใจฉีดทุกวันดูเช้าเย็นเช้าเย็นณปัจจุบันไปไหนใครก็บอกเฮ้ยแค่ฉีดจริงเหรอก็ใช่ไงแค่ฉีดคุณผู้ชมอีกหนึ่งคนซื้อวิกมาเป็น10ทรงที่เห็นอยู่ในจอคือใส่วิกแล้วนะ
อืม เนี่ย ดาราเลยอะ ค่ะ อืม โอ้โฮ
คือมันไม่ได้อ่ะ
อืม
ทีนี้เขาก็ฉีดทุกวันเชื่อเราอ่ะคุณผู้ชมณปัจจุบันบอกเลยหล่อเป็นดาว
ค่ะ
TikTok ยอด Follow ยอดติดตามแน่นมากแล้วตอนนี้เหลือ7สายสุดท้าย
ตบมือเลยอ่ะ วิ
คุณผู้ชม
จะทันไหมอ่ะ
เพิ่มให้10สายเหรอน่าเกลียดมากเลยเขาให้10สายยังดีคุณผู้ชม
เพิ่มได้ไหมคะ ได้ไหม
10สายที่เขาเพิ่มขึ้นคุณผู้ชมอูย้ำอีกทีนะเราสวนกระแสเราสวนวิกฤตทุกอย่างอยากให้คุณได้โปรนี้2ชิ้นตรงหน้าจ่ายแค่599บาทและสามารถแลกซื้ออีกขวด99บาทตอนนี้
อ๋อ ค่ะ อืม โอ้
อีก30วินาทีสุดท้ายถ้าคุณทัน LINE แอดเด้งมาเอาให้ทันคุณผู้ชมคุณได้สิทธิ์นั้นเพิ่มให้อีกได้ไหม20 วินาทีสุดท้ายถ้าคุณกดเบอร์นี้ทันคุณได้โปรนี้ 021613244 หรือ LINE @DC99 เอางี้เทหมดหน้าตักแล้วอ่ะเวลาก็จำไม่ได้
ค่ะ ได้ไหมอ่ะ อืม โอเค ไม่เอาสวยตอนนี้
ไม่สวยไม่ต้องเน้นผมขึ้นอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยหนาแบบนี้แน่นแบบนี้ถ้าจะเอากดเลย10
ขอดูเรียวๆค่ะ
วินาทีสุดท้าย 021613244 หรือ
ค่ะ
LINE @DC99 2 ขวดตรงหน้าจ่ายแค่599ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานจะได้ทัน
นี่
021613244 หรือ LINE @DC99 แล้วแลกซื้อแค่99 บาทรีบโทรค่ะ
ก่อนจบรายการนี้เท่านั้นนะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้พี่อุ๊ไม่เอากำไรอะไรแล้วค่ะอยากให้คุณผู้ชมมีผมดีๆผมสวยๆไปด้วยกันนะคะ
ครับโทรสั่งได้เลยนะครับคุ้มจริงๆนะครับได้ถึง2ขวด599บาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแผ่นดินไหวที่เมียนมาสะเทือนถึงทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะคะภาพจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เมืองรุ่ยลี่วงจรปิดจับภาพวินาทีที่เกิดการสั่นไหวในวอร์ดเด็กทารกพยาบาลต้องรีบเข้าไปช่วยปิดท้ายด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ